เมื่อกี้ผมรู้พี่ผมต่อให้มันไง ถ้าพี่ผมไม่
ได้กินไหมเนี่ย
มันจะบอกกับแช่กาแฟกินกันนะ
คงอยู่ไหนวะมานี่มานี่มานี่
ไม่เป็นไรพี่โอ้ยเดี๋ยวผมแป๊บผม
มาซ้อมมาซ้อมมาซ้อม
ผมแช่กาแฟก่อน โอ้ยไม่ชินกับอีเวนต์หน่อยเดี๋ยว คืนนี้ต้องหนักหน่วงคนเดียวเดี๋ยวนี้
เล่นกับตัวก๊อตดิ
นี่มันมีให้ซ้อมก่อนเนี่ย
มันมีซ้อมมีซ้อมมันต้องซ้อมดำน้
คืนวันนี้ไว้ วันนี้ต้องซ้อมมั้ยเนี่ยวันนี้นี่ไม่ต้องซ้อมดำน้ำซ้อมเล่นอีเวนต์นะวันนี้
ให้ปอด เนี่ย
ให้ปอด
โอเค
ขยาย
โอ๊ย
เอาเป็นหวัดแล้วเป็นหวัดแล้วสับลักน้ำแล้วเอาแล้วล่าสุดจมน้ำแล้วคนจมน้ำครับทุกคน
สำลักน้ำ สำลักน้ำเอ้ย
สมัครสมัคร <laughs> เดี๋ยวว่าสมัครน้ำสมัครน้ำ
มีใครสามมักเหรอ
อุ้ยตาหน้าเปลี่ยนตัวพี่เอิร์กใส่แบบพี่มานะ
ได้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 
เดี๋ยวเอาบอกชิคเก้นวิงกับน้อง
แล้วทำอะไรได้มาชิคเก้นเบง
ำจบแล้ว ไอ้ที่กลางปีกครับ
โอ้ยพี่ก็คิด พี่คำว่าคิดดูนะไอ เอฟ อาร์ ที่มันกระสุนว่าห้าเมตรอะยิงเข้าหัวคือเป็นน็อกเม็ดนะ คือปีกมันจะปัดออกไงปีกมันปัดออกไง
แล้วไม่แล้วเมื่อกี้เราใส่ใส่ชิคเก้นวิงปะ
นี่แหละความสามารถ ไม่ใช่ใช่เมื่อกี้ใส่หมวกแมวเมื่อกี้ใส่หมวกแมว
ไม่ คนละไอดี
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมตายทั้งสี่ตัว
ใส่หมวกแมวเออตายสี่ตัวเลยมี
เอ้ยแมว แมวเก้าชีวิตไงเมื่อกี้
มีชิคเก้นวิง แมวเก้าชีวิตตั้งแต่เมื่อกี้แมวน่ะเห็นไหม
ว่า
ก็คือบีเก้าใช้เก้าเลยอะ
โอ้ปิงเยอะจังวะทำไมปิงมันไม่คงที่ปกติมันหกสิบนะเนี่ยทำไมมันร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ
โอ้พวกเอ้ยตาแรกพี่ปิงเป็นร้อย เน็ตพี่ไม่ดี
ก็แกะกระดาษให้
ตาแรกอะ
อาเจ้คืนนี้ไอ้คำมอนเล่นกับผมถึงตีห้านะ
โอ้จบแล้ว สอดแจ้ง
แล้วเขาได้ยินนะ
ได้ยินนะเจ้ได้ยินอาเจ้
มีคน มีมีคนโดดมือเดียวเชื่อไหมเนี่ย
ใครบอก มีมีพี่กำลังกินขนมอยู่อีกมือหนึ่งเนี่ย
เออว่าอย่างโดดโอ้โห
ดูดิสายไปสายมาดูรู้เดี๋ยวดูดิ ดักเด็กดักเด็กรู้ยังไงก็รู้ดักเด็กดักเด็กกิน
เนี่ยแล้วลงขอบอีเวนต์ด้วย
ไม่ได้กินขนม
อือหือ
ใช่แน่เลย
ความความความว่าความ อารมณ์
ตึกตึกมีนะ
ไม่มีคนลงกับเราไม่มีคนลงกับเรา
ตึกตึก
จริงเหรอ
โอเคไป
ไม่รู้ก็เดาเอา
ใช่เนี่ยมันนอนถือปืนรอผมแล้วเนี่ย
นี่ไง นอนถือปืนอยู่เนี่ย
ชิบหายแล้ว
เอ้ยมันยิงไม่โดนมันยิงไม่ฟันมันมันมัน
ไปไงแล้วลูกไงแล้วลูก โอ้โหเลย
มาดิมาดิมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนว่ะมันยิงไม่โดนว่ะ
โอ้
ไม่โดนไหนเลือดเหลือขีดเดียว
เฮ้ยมีตัวขึ้นมาอีกข้างบนมีตัวขึ้นมาอีกมันอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่ง
อ่าไหนผมผมผมอยู่ชั้น
ตรงนี้มีตรงนี้มี
ชั้นล่างสุดอะ ปุ่มปุ่มปุ่ม
ไม่ต้องห่วงสบายมาก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอพันยาก่อน
แล้วนะ
ไหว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 
ดาดฟ้ามีนะดาดฟ้าฝั่งนู้นอ่ะ
ว้าหอโดดทิ้งหอโดดหนีอะ
ผมได้ เอ็ม โฟร์
น้องไหม ตรงไหน
น็อกน็อกน็อก
ลอง
ไอ้ที่พุ่งไปเมื่อกี้น็อกแล้วก็ร่วงออกมาแล้ว
ข้างล่างข้างล่าง โอ้ยผมน็อกเลย โอ้ยผมน็อกเลยโอ้ตายเฉยเลยโอ้
เอา
อยู่ไหนวะ
ลงไหมอ่ะพี่
ไม่นะเอ้า
เดี๋ยวเขาลงตรงไหนอ่ะ เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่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 
พี่ พี่ตกตึกตาย
ไอ้ยมีคนอยู่ขวามีคนอยู่ขวา
ตกตึกตาย
มันอยู่ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บมันอยู่ข้าง
เดี๋ยวนะ เชื่อใครครับ ใครครับใครครับใครครับเดี๋ยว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  อัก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 
จะมาช่วยเขาแท้ๆตกตึกตายเฉยแล้ว
ปุ๊บมันอยู่มันอยู่ตรงนี้ อยู่ระเบียงข้างนอกอ่ะมองมา
โอ้ชีวิต
ว่ายน้ำแล้วปุ๊บ
เจ๊เจ๊เจ๊
ปืนเปิดนี่ไม่ได้โดนเขานะเมื่อกี้
ตรงไหนพี่ตรงไหนอ่ะ
ตกตึกตาย
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เราไม่ย้ำเราไม่ย้ำเราไม่ย้ำ
มันอยู่ข้างนอกชั้นหนึ่งนู่น
เอาเรา
เออไปแล้ว
เรานึกว่าฉันรักเธอ
ก็ได้อยู่นะ
หมดกัน ต้นเกมอุตส่าห์ลงไปต่อยกันข้างนอก
ตรงนี้มีโอ้โหขอไม่ได้ร้อย โอ้โห
ปิงเหรอ
ขึ้น ดักเลย เดี๋ยวโอ้อะไรวะเนี่ย
เสียงกระตุก
เดี๋ยว
อืม
กักกักกักนะ
เดี๋ยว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 
พวกอย่างอย่างน้อยน้องก็โดนยิงตายน้อง
ตายปะมันตายยัง
ยังยังยังอยู่ที่เดิม อ่า อยู่ที่เดิมเลย
อุ้ยปิงขึ้นบักยางคักไหมกินไหม
ชั้นบนป่ะเอิร์ก
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
มีคนชาร์จมันมีคนชาร์จมัน
บอกตัวเองว่าฉันเธอ เธอตั้งแต่
เฮ้ย
เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ
อืมมีคนชาร์จ
สองตัวสองตัวมีตัวซ้ายอีกตัวหนึ่ง มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ไปเสียเปรียบอ่ะ
อ๋อโดนอีกตัวหนึ่งยิง เขาเพื่อนกันเหรอวะอ๋อแต่ก็ซ้ำไปแล้วเนี่ยโอเออซ้ำไปแล้ว
ไม่ไม่เอายิงเนาะ ไม่
โอ้บอกมี อืม
ฟุกแหลกก็ดูดู stream พี่หรือเปล่า
ไม่ไม่พี่ผมอยู่คนละเคียง
คนละเคียงฮะ
คนละเคียงเหรอ
คนละเคียงเลยนะ
มันดูคนละเคียง เคียงเคียงนี้เล่นเกมอย่างเดียวเคียงนี้เล่นเกมอีกเคียงหนึ่งทำงาน
อ๋อคนละเคียง
คนละเคียงคนละเคียง
คนละเคียงนะ
โอเค
คนละเคียงเลย ไม่ได้กูด
เฮึบ เฮึบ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  หนีแล้วอยู่ตรงนี้แล้วหนีแล้วหนีแล้ว
ในในบ้าน
เอ้าทำไมเลียดรถ
ในบ้านเราชอบลงยังมีอยู่ปะ
มีอยู่สองตัว
มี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 
มีพี่สองตัว
ชั้นระเบียงปะ ระเบียงสูงอะ ระเบียงที่ติดกับหลังคา
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
นี่มันวอเตอร์เซเว่นนี่หว่า
บินออกแล้วบินออกแล้ว บินโดดลงข้างล่างแล้วน่ะ
ยัง
Watch out!
สองตัว
มีสองตัวมีสองตัว มาฝั่งนี้ละตัวหนึ่ง มีใครดูข้างบนให้บ้างได้ให้ให้ได้บ้างปะ
อู้ชิบหายไฟติดไฟ
Help!
มันมีไฟ
ยิงไม่ได้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บนหัวบนหัวก็มีตัว หนึ่ง
Watch out!
เล่นไม่ได้
ไม่ใช่พี่ดูบนหอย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 
มันสูงเกิน
มันติดอันนี้อยู่มันติดบั๊กมันติดบั๊กแบบสกอตอ่ะ
ติด ไอ้ยแต่แต่หมอยิงได้แง่หน้ายิงได้ถ้าล่องนั้นอะ
มันจะไม่ยิงผมไง
ไม่ติดบั๊ก ไม่ติดบั๊กมันอยู่บนหลังคา
อ้าวไม่ อ้าว ไม่ติดบั๊กก็งานเข้าแล้ว
เข้าไปใน
โอ้ สามตัวเลย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
เลิกหลัง
โอ้ไม่ตายอ่ะอะไรวะ
อยู่เป็นเพื่อนเลย
เอา
เฮ้ยมันไม่
เมื่อกี้
มันเจ็บปะน่ะโอ้โหดูเรื่องมันดิปิ่มๆเลยอ่ะ
เอาออกไงวะทีเนี้ย